สวัสดีครับ Bike Nice shop นะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับสวยๆนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้นี่มาเจอกันก็มีรถสวยๆมานำเสนอแน่นอนนะครับวันนี้จะเป็น Kawasaki Z สามร้อย นะครับผมของแต่งเยอะอยู่นะครับผมคันนี้ปี สิบหก นะครับจด สิบหก นะครับผมโอ้โหราคานี้ต้องบอกว่าน่าเล่นมากเลยนะครับน่าเล่นมากเลยนะครับผมโอเคเรามาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับผมอืมของแต่งเยอะอยู่นะครับโอเคชุดทรงชุดสีสวยๆเลยนะครับผมอ่าชุดสีสวยๆนะครับผมนี่ยางหน้าก็ยังเหลือเยอะนะครับยางหน้ายังเหลือเยอะๆนะครับผมอ่ะไล่มานะครับดูเครื่องครับอ่าดูเครื่องแบบสวยๆนะครับเครื่องแบบกิ๊บๆเลยนะครับผมอ่าดูครับรอยโรงงานยังอยู่เลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหรอยโรงงานยังอยู่เลยนะครับโอเคสวยๆนะครับผมชุดสีนะฮะอืมโอเคเรามาดูนะครับผมอ่ะก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับแต่น้อยมากนะครับน้อยมากนะครับผม <laughs> มีรอยขนมขนแมวบ้างแต่น้อยมากนะครับน้อยจริงๆนะครับโซ่สเตอร์ก็ยังสวยๆนะครับผมอ่าโซ่สเตอร์ก็ยังสวยๆนะครับยางหลังก็ยังเหลือนะครับยังเหลือใช้งานอีกเยอะนะครับผมชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมอ่าสวยๆนะครับเบาะสวยๆนะครับผมอืมเบาะสวยๆนะโอเคคันนี้นี่จะสดหรือจะผ่อนก็ได้นะครับผมโอ้โหสดนี่ต้องบอกว่าคือมันโคตรคุ้มเลยนะครับผม <laughs> โคตรคุ้มเลยนะครับถ้าสดเนี่ยโคตรคุ้มมากนะครับโอเคนะครับเรามาดูฝั่งนี้นะครับคราวนี้ชุดสีฝั่งนี้สวยๆนะครับผมอ่าสวยๆนะครับท่อฮะโอ้โหท่อแต่งมานะครับท่อแต่งมาอาจอาจจะลั่นๆนิดนึงนะครับอาจจะลั่นๆนิดนึงนะครับผมอ่าท่อแต่งมานะครับพระบงพระเบรกจานเบรกหลังก็ยังสวยๆนะครับผมยังสวยๆอยู่เลยนะครับโอเคมาฝั่งนี้นะครับเครื่องฝั่งนี้ก็ยังสวยๆนะครับผมอ่าเครื่องฝั่งนี้ก็ยังสวยๆเลยนะฮะเครื่องสวยๆเลยนะครับผมชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับอืมสวยๆเลยนะฮะนี่อ่ะมาดูข้างหน้าฮะนี่ไฟหน้าก็สวยๆนะครับอืมไฟหน้าก็สวยๆแจ่มๆเลยนะครับผมโอเคอ่ะโอเคในจานดงจานดิสก็ยังเหลือเยอะนะครับจานดงจานดิสก็ยังเหลือเยอะนะครับผมอืมโอเคฮะโอเคคราวนี้เต็มคันประมาณนี้นะครับเต็มคันประมาณนี้โอเคเรามาดูของแต่งนะครับของแต่งนะครับอย่างแรกก็จะเป็นเอ่อท้ายสั้นนะครับผมท้ายสั้นแล้วก็มีไฟตาแมวนะครับนี่มีไฟตาแมวด้วยนะครับมีไฟตาแมวด้วยนี่ครับผมสว่างมากนะครับตอนกลางคืนโคตรสว่างเลยดูดวงเล็กๆแบบนี้สว่างมากนะครับโอเคต่อมานะครับเป็นท่อนะครับท่อปลายกระป๋องนะครับแต่มีที่เอ่อจุกลดเสียงด้วยนะครับลั่นไหมมันก็ลั่นอยู่นะครับ <laughs> ก็ลั่นๆอยู่แต่ว่าก็ผมใส่จุกลดเสียงไปก็เสียงก็ดีขึ้นนะครับผมมีอะไรอีกนะครับมาข้างหน้านะครับผมอ่ะข้างหน้านะฮะข้างหน้าก็ชิวชิวแต่งทรงนี้สวยนะครับชิวนี้สวยเลยนะครับทรงนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งมานะครับไฟเลี้ยวแต่งมาแล้วก็มี เอ่อ การคลัตช์ก้านเบรกแต่งมานะครับ แต่งมาสองอันนี้ก็แต่งมานะครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับผมอ่ะปลอกแฮนด์โดมิโนแล้วก็กระจกเนี่ยเป็นของเอ่อ เป็นของ Racing Power อย่างดีนะครับ คู่ละห้าหกร้อยเลยนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็มีก้านแฮนด์ก็แต่งมาสีแดงสวยนะครับ ก้านแฮนด์แต่งมาสีแดงสวยสวยเลยนะครับผมโอเค นะ ของแต่งโดยรวมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ่ะมีอะไรอีกอ่ะลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับมีการ์ดหม้อน้ำ แซด สามร้อย ตรงรุ่นเลยนะครับอ่า แซด สามร้อย ตรงรุ่นเลยนะครับผม อืมก็ประมาณนี้นะโดยรวมว่าผมว่ามันก็ยังสวยๆนะครับสวยๆเลยพร้อมใช้งานมากๆนะครับผม โอเคคราวนี้เรามาดูระบบไฟนะครับ คันนี้วิ่งมา ผมว่าไม่เยอะนะครับ เก้าพัน กว่ากิโลนะครับผมวิ่งมา เก้าพัน กว่ากิโลนะครับโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับผม สตาร์ทซีเรียลอยู่เลยนะฮะ เครื่องดีมากเลยนะครับผม โอ้โห เครื่องแจ่มมาก คันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้พร้อมไส้กรองอะไรให้เรียบร้อยนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับผมโอเค ฮะ คันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหรถพร้อมใช้มากเลยนะครับพร้อมใช้มากเลยนะครับผมผ่อนก็ได้นะครับผ่อนออกรถประมาณหมื่นนะครับประมาณ หมื่น บาทนะครับผ่อนประมาณ สามพันหนึ่งร้อย สามปีเองนะครับผมสามปี ก็จะสดก็ราคาลดได้นิดหน่อยนะครับผมอยากได้ราคาไหนก็มาคุยกันได้ครับไปในช็อปคุยกันได้นะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ Kawasaki Z สามร้อย นะครับผม Kawasaki Z สามร้อย ปี สองพันสิบหกจดสองพันสิบหก นะครับแต่งสวยเลยนะครับคันนี้แต่งสวยเลยโอเคครับผม คลิปนี้แค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ